มาก่อนจะไปทำงานขอเล่าต่อที่เราสอบได้ที่หนึ่งของประเทศไม่ได้หมายความว่าเราเก่งที่สุดในประเทศเราไม่ได้เก่งเลยแต่ว่าสิ่งที่เรามั่นใจมากมากว่าทำให้เราสอบได้ที่หนึ่งก็คือเรามีความมุ่งมั่นความพยายามความตั้งใจมากๆพอเราสมัครสอบเสร็จแล้วอะค่ะเราตั้งเป้าหมายตั้งเป้าหมายว่าเราจะต้องสอบให้ได้ที่หนึ่งเพราะเราไม่อยากแค่แบบขึ้นบัญชีเพราะว่าขึ้นบัญชีอะก็เห็นหลายคนมากๆที่เรียกไม่ถึงมันน่าเสียดายมากๆเราก็เลยตั้งใจว่ายังไงเราก็ต้องสอบบรรจุให้ได้ที่หนึ่งของประเทศเราตั้งเป้าหมายแบบนี้เลยแล้วคือเราเราไม่ได้แบบมีเป้าหมายแค่ในหัวนะเราบอกคนที่บ้านเลยบอกแม่บอกพี่ ว่าจะสอบให้ได้ที่หนึ่งจะเอาให้ได้ที่หนึ่งแล้วยิ่งโดยเฉพาะว่าแบบจับมือกันสอบอะกับพี่ใช่ไหมจับมือกันสมัครสอบกับพี่มันก็เลยทำให้เรายิ่งมีความตั้งใจคูณสองเพราะเราอะจะต้องเอาไปติวพี่อีกทีนึงคือเราก็เลยมีความตั้งใจแบบ คือเราต้องเข้าใจเข้าใจแบบเข้าใจจริงๆเพื่อจะไปติวต่อให้พี่ได้อะค่ะมันก็เลยทำให้เรา เริ่มต้นเลยคือเราก็มาดูเลยนะว่าอ่าใบประกาศสมัครสอบอะค่ะเขาตำแหน่งนักวิชาการพัสดุเขามีกฎหมายวิชาอะไรบ้างที่เขาจะเอามาสอบเนาะมีทั้งกภาคกแล้วก็ภาคขเราก็เอามาดูแต่ละหัวข้อเลยว่าสอบวิชาอะไรบ้างเราเอามาแกะแบบนั้นเลยนะแล้วทีเนี้ยเราก็ เราคิดว่ามันจะต้องรีบอ่านทันทีเลยเพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะประกาศวันสมัครวันสอบจริงอะค่ะเมื่อไหร่เราก็เลือกที่จะ แบบลงมือทำทันทีเลยคือพอเราสมัครเราจ่ายเงินเสร็จแล้วอะค่ะเรามาวางแผนเลยทำตารางทำตารางอ่านหนังสือเลยว่า คือเราไม่รู้จริงๆว่ามันแบบระยะเวลาเท่าไหร่ที่มันจะต้องเตรียมที่มันจะสอบเนาะมันมันมีเวลาเตรียมตัวมากเท่าไหร่เราก็เลยแบบอัดไปเลย ตารางสอบตารางอ่านหนังสือสอบอะค่ะเจ็ดวันใช่ไหมเรามีทั้งเจ็ดวันเลย เราทำงานไปด้วยนะคะทำงานไปด้วยทำงานไปด้วยแล้วก็อ่าอ่านหนังสือสอบไปด้วยก็คือเทคนิคของเรานะ พูดยาวมากอะเหนื่อยคือคือแบบว่าเป็นเป็นคลิปที่เราจะอาจจะไม่ได้ตัดต่ออะก็เลยแบบเล่าจากประสบการณ์มันก็เลยแบบเรียบเรียงคำอะไร อาจจะไม่ smooth สักเท่าไหร่แต่ว่ามันคือประสบการณ์จริงๆของเราซึ่งมันก็สองปีเกือบจะสามปีแล้วเนาะ อาจจะแบบพูดแบบไม่ลื่นหูสักเท่าไหร่นะคะคือ แต่ว่าอยากมาแบ่งปันจริงๆอะต่อ พอเราทำทำตารางแล้วใช่ไหม เราก็เอามาวิชาแต่ละวิชาค่ะมาใส่ในตารางที่เราตารางตารางที่เราเตรียมจะอ่านหนังสือสอบอะค่ะโดยที่วันจันทร์ถึงศุกร์อะเราทำงาน เราก็ จะทำตารางอะช่วงเช้าแล้วก็ช่วงหลังเลิกงาน